ตอนนี้เวลาที่นอร์เวย์ เพิ่งจะ 10:04 นครับ ตอนนี้เดี๋ยวร้านค้าเนี่ยจะเริ่มเปิดแล้ว แต่ผมเนี่ยออกมาเดินตั้งแต่ 8:30 เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มคึกคืนละ บริเวณนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าเรือเดิมนะครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นเหมือนที่เมื่อกี้ที่ผมซูมเข้าไปนะครับ แต่สำคัญคือถ้าเพื่อนๆมาโอเลซุนแล้วอยากกินดื่มเนี่ย นี่ครับด้านหน้า เห็นไหมตึกสีเหลืองเนี่ย ด้านล่างเป็นร้านกินดื่ม ตึกข้างๆเทาๆด้านล่างเป็นร้านกินดื่ม ตรงนี้ ฝั่งที่ผมยืนก็เป็นร้านกินดื่ม ข้างหน้า Dirty Nelly Irish Bar ชื่อดังของโอเลซุนนะครับ ถัดมา นี่ โมล่า ผับ มีคาราโอเกะ ส่วนบินยาร์ดผมว่าคือบิลเลียดหรือมั้ง ไป เดี๋ยวเรา ไปจุดหลักที่เราอยากไปกันเลยครับ แล้วคนทุกคนเขามาเขาก็ไปกันนะ คือจุดชมวิวนะครับ น่าจะไปได้หลายเส้นทางแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินเลียบนี่ครับ คลองโอเลซุนไปนะครับคลองโอเลซุนเนี่ยผมว่ามันก็มีความคล้าย ที่โคเปนเฮเกนนะครับที่จะมีคลองเข้ามา มีความคล้ายที่โอตารุที่เขาขุดคลองเข้ามานะครับคือโอตารุเนี่ยได้ landscape นะครับก็แล้วก็ได้การออกแบบนะครับจากยุโรปไปเนี่ยแหละแต่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนมาก เหมือนที่โคเปนเฮเกนมากครับ อันนี้ร้าน Fish and Chips อย่างที่ผมบอก Probably the best in the world เฮ้ยเมื่อวานผมลองกินแล้วอ่ะมันสามารถ พูดได้นะ ว่ามันอาจจะอร่อยที่สุดในโลกจริงๆ เนี่ย เมื่อวานผมลองกินแล้วหน้าตาดูธรรมดามากแต่รสชาติเนี่ย โคตรอร่อยครับเค็มกรอบกำลังดี อันนี้เป็นโอเลซุนฮับไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร โหแต่สวยมาก เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวเรากลับมาถ่ายรูปใหม่ เดี๋ยวตอนนี้เราถ่ายคลิปก่อนเนาะ อันนี้นี่ตึกนี้นี่สร้างตั้งแต่ 1906 ก็น่าจะ เนี่ยแหละหลังจากไฟไหม้เนี่ยส่วนใหญ่ก็หลัง 1906 เนี่ยแหละ นี่ ส่วนนี้ก็ ซอย 1 ไทยสตรีทฟู้ด นี่เหมือนเขาก่อสร้างเพิ่มเติมกันหลายที่อยู่ ที่นี่เขาก็จะหยุดให้ข้ามนี่แหละ เฮ้ย ผมจะรอดไหมเนี่ย พอเอาเสื้อกันหนาวออกมันหนาวว่ะ พอใส่เสื้อวอร์มมันหนาวเฉย อ่ะ ลองดู เฮ้ย นี่เราข้ามมาแล้ว เดี๋ยวเราให้ดูโรงแรมเรานะครับ จากฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราข้ามกลับไป นี่ครับ ข้างหน้านี่คือโรงแรมที่เราพักนะครับ เราพักตึกสีเหลือง บดุลเซตเราพักอยู่ชั้น 4 แต่เราเดินพักฝั่งนู้นนะครับ เราก็เลยมองไม่เห็นวิวริม คลอง โอเลซุนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกอาคารหนึ่งเป็นอาคารสีเขียวนะครับ เนี่ยครับ ถ้าใครมาเที่ยวแนะนำเลยโหโรงแรมดีมาก โรงแรมหรูหราหมาเห่ามากครับ แล้วก็อีกอันนี้ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งก็หรูเหมือนกัน แต่อันนี้เราไม่รู้ว่าข้างในเป็นไง แต่บดุลเซตนี่บอกเลยครับ ติดอันดับ1ใน3ของโอเลซุนครับ ไป เดี๋ยวเราเดินไป เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย มุมจากข้างล่างเห็นไหมครับ เราต้องเดินขึ้นเขาไปนู้นนะครับ เห็นไหม นั่นน่ะ คือที่ที่เราจะไปกัน พอมาแถวดาวทาวน์นี่ดูคึกคืนดูสวยงามมาก แล้วก็ดูทันสมัยนะ เนี่ย โหบอกเลยครับ เดี๋ยวเก็บตกอีกวันเนี่ย มาถ่ายรูปมันแน่นอน เนี่ยฮะ สวยมาก มันแน่นอนฮะ เนี่ยโอ้โห แล้วเดินไปเนี่ย ร้านกินดื่มเยอะมากครับ อ่ะ ระหว่างแบตคน แบตกล้อง หรือ SD card เนี่ย อันไหนจะหมดก่อนกันเนี่ย โห เราถ่ายมาเยอะมากฮะ คือเราอยากให้เห็นเมืองทั้งเมืองเลยอะ จริง อันนี้ก็เป็นเรือ เนี่ย คือเราอยากให้เห็นทั้งหมดเลยเนี่ย นี่ โอ้โห โรงแรมเรา สวยงามมากครับ โบซุนเดต ส่วนอันนี้นี่ร้านดังนะ ร้านดังนะ ผมเห็นออก ใน YouTube ของช่องของคนอเมริกาอยู่ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า ถ้าเราจะมาเราต้อง book ก่อนไหม แต่แพงแน่นอนครับ เออ โอ้ แถวนั้น อีกเส้นหนึ่งเป็น shopping street อ๋อ เห็นแล้ว รูปปั้นลอโล เดี๋ยวเราวนไป ตรงนู้น นะฮะ ที่เป็นอีกย่านหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราวนอีกเส้นหนึ่งเพื่อถ่าย คลิปกับรูปปั้นลอโลนะครับ วีรบุรุษในตำนานนะครับ ยุคเดียวร่วมสมัยกับรักนาลอสบอก ผู้ที่ก่อตั้งแคว้นนอร์มังดีนะครับ นอร์มังดีเนี่ยก็คือเป็นแคว้นของชาวนอร์แมนที่ไปยึดได้ทางตอนเหนือของ ฝรั่งเศส และผ่านมาอีกประมาณสัก 200 ปี ถึง 300 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ คนจากแคว้นนอร์มังดีเนี่ยก็คือพระเจ้าวิลเลียมนะครับ วิชิตราชนะครับ Duke of Normandy เนี่ย ไปตีอังกฤษได้ แล้วก็สถาปนาตัวเองเป็น นี่นะครับ วิลเลียม the Conqueror นะครับ โหนี่เท่มาก Bar and Lounge Mills Bar and Lounge เพียงแต่น่าจะยังไม่เปิด เพราะมันเพิ่ง 10 โมง ผมว่าเพื่อความชัวร์ผมน่าจะต้องกลับไป เปลี่ยนเสื้อ คือฝรั่งเขายังใส่เสื้อกันหนาวเลย แล้วคุณเป็นใครคุณศรีศักดิ์คุณมาจากประเทศ เมืองร้อนคุณจะไม่ใส่เสื้อกันหนาว อันนี้ก็ร้านสะดวกซื้อนะครับ Johnny Kiosk อ๋อ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราตั้งใจมาเที่ยวนะ Alesund Mall อันนี้น่าจะขายทัวร์น่าจะขายทัวร์เดี๋ยวเรา กลับมาดู อาจจะมีทัวร์นั่งไปไกลเลเงอร์ เหมือนที่บอกนะ เมืองนี้เนี่ยใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลืองมาก สวยจริง เดี๋ยวเราวนไปทางด้านนี้ แล้วเดี๋ยวเราวนกลับอีกด้านหนึ่ง ซึ่งแบบสวยมาก เดี๋ยวให้ เนี่ยแพนให้ดูเลย เนี่ย สวยมากครับ อันนี้ก็เป็น รีสอร์ทเหมือนกัน คลิปนี้เดี๋ยวกะว่าส่วนใหญ่จะ ตัดทิ้งเฉพาะบางส่วนที่ไม่จำเป็นแต่ว่าหลักๆเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยยาวนะครับ โอ้ยนี่ lighthouse ที่ว่าเป็นชื่อดัง ของโอเลซุนนะครับที่เวลาใครเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องเข้ามาถ่ายรูปเข้ามาดูกันนะครับ โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนถึง lighthouse นี่ ฝั่งตรงข้ามนี่คือนี่เลยอะ โรงแรมล้วนๆ ถัดจากโรงแรมโบซุนเดสที่ผมอยู่เนี่ย มาเนี่ยก็โรงแรมล้วนๆเลยเนี่ยเห็นปะ เนี่ย โห คือมันเป็นเมืองที่เมืองตากอากาศจริงๆอะครับอย่างที่ผมบอกว่าเมืองท่องเที่ยว แล้วเป็นเมืองท่องเที่ยวที่คนนอร์เวย์มากันอะที่แบบ คนเอเชียไม่ค่อยมาคนไทยไม่ค่อยมาซึ่งผมอยากให้มา มันสวยมาก มันสวยมากๆเลยครับเดี๋ยวเราดูนี่ lighthouse อันนี้นี่สวยมาก เนี่ยครับ lighthouse ข้างหน้านะครับหน้าที่ของ lighthouse ก็คือว่า แสดงให้เรือที่มาถึงเนี่ยเห็นว่าเรามาถึงเมืองนั้นๆแล้วอย่างตรงเนี้ยก็แสดงให้เรือที่มาถึงที่โอเลซุนนะครับเห็นว่าขณะเนี้ยมาถึงที่โอเลซุนแล้วนะ ถ้าจะจอดเรือเนี่ยถ้าเรือใหญ่ก็ต้องจอดท่าเรือข้างนอกถ้าเรือเล็กเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนก็คงมีแต่เรือเล็กเนี่ยครับ เนี่ย ก็จะมีขนาดเท่านี้ แล้วเข้ามาช่องนี้แล้วก็เข้าไปตรงนี้ครับ ท่าเรือข้างในตรงนี้ครับ นี่ข้างบนก็จะเป็นจุดชมวิวตอนนี้โอ้โหคนเดินขึ้นไปเยอะมากเดี๋ยวเราก็น่าจะเดินขึ้นไปนะ โอ้แต่เราหนาวอ่ะ โอ้ยพอมาใช้ทะเลเราหนาวอ่ะ หรือเมื่อกี้นี้เราเดินขึ้นไปตรงในเมืองมันไม่เดินลมมั้งครับโอ้ยหนาวเลย โอ้ย เดี๋ยวเราเดินตรงนี้ดีกว่า ให้อาคารมันบังลม เพราะไม่งั้นเราไม่ไหวละ ก่อนขึ้นจุดชมวิวคิดว่าต้องกลับโรงแรมอีกรอบนึงครับ เพราะเราทะลึ่ง โอ้ยเราต้องกลับไปเปลี่ยนเอาเสื้อกันหนาวอ่ะ โอ้แต่เมืองดีมากเลยอ่ะเนี่ย เมืองสวยมากเลยครับ ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่อ่ะ เป็นเมืองเล็ก ที่ มีทั้งจุดที่เป็นแบบสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมตึกแบบใหม่ที่มาสร้างรวมกันนะครับ และไม่มีตึกสูงเลย สายไฟข้างบนก็ไม่มีเขาลงล่างหมดแล้ว นี่คนที่เขามาเที่ยว by boat กันนะครับ เขาก็มาลง จอดที่นี่ เป็นแบบ one day trip อะครับ หมายถึงทริปอันเนี้ยก็คือว่าจะค้างบนเรือแล้วก็เที่ยวไปตามเมืองท่าต่างๆ อาจจะเป็นอย่างตรงเนี้ยก็จะอาจจะขึ้นมาจากเบอร์เกน แล้วก็มาโอเลซุนขึ้นไปคริสเตียนซุน แล้วก็ ฮัมสตัดมั้งครับฮัมสตัดหรือฮัสตัดเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยเขาก็จะให้มาเดินที่โอเลซุนกันวันหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็น หรือว่าถึงจุดเวลานัดเนี่ยเขาก็จะกลับไปที่เรือนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะล่องไปไหนต่อ เรือนี้อาจจะไปที่ไกเลเงอร์ก็ได้ หลายๆคนเดี๋ยวอาจจะไปเจอที่ไกเลเงอร์กันอีกก็ได้ โหมือเราแข็งมาก บอกเลยครับมือเราแข็งมาก เพราะเราเนี่ยคาดการณ์ผิด คือเมื่อกี้เนี่ยไม่เมื่อกี้เมื่อเช้าตอน 8:30 อะครับ แดดมันจัดแล้วมันร้อนมาก แล้วอยู่ดีๆ เมฆฝนมาละ พอเมฆฝนมาปุ๊บโคตรหนาว และคาดว่าเดี๋ยวสักพักก็ฝนตกละ จะได้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลย แต่เดี๋ยวเราเก็บในเมืองให้หมดก่อนเลย นะ เราเก็บในเมืองเลยเนี่ย เดี๋ยวเราวนเก็บ food street view ในเมืองให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไป ที่จุดชมวิว เดี๋ยวเราพาไปดูรูปปั้นครับ ท่านนี้ผมไม่รู้จัก เพราะหมกแล้วว่าที่นี่ทำการบ้านมาก็คือมีแต่ ลอลโลที่ผม คุ้นชินนะครับ ฮันเดอร์วักตา ฮันเดอร์วักตา เดี๋ยว ผมจะแปะ ประวัติของท่านแล้วก็ สิ่งที่ท่านทำความสำคัญของบุคคลผู้นี้ให้ดูนะครับ ตรงด้านล่าง ว่าท่านผู้นี้มีความสำคัญต่อเมืองโอเลซุนยังไงนะครับ ขวามือ โอ้โห ร้านขนม น่ากิน น่ากิน เนี่ยตอนนี้เหมือนร้านหลายๆร้านนะครับ เพิ่งเปิด เพราะว่าเพิ่งกี่โมงเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ เวลานอร์เวย์ตอนนี้ เนี่ยครับ เพิ่ง 10:26 เอง เวลานอร์เวย์นะ แต่ว่าอากาศ โอ้โห คือสวิงไปสวิงมามากครับ โห ขึ้นไปข้างบนต้องหนาวกว่าตอนนี้แน่ๆ ไม่เอาแน่นอนครับ เดี๋ยวต้องกลับไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เพราะว่าประมาทไปแล้วไปเปลี่ยนเป็นแบบชุดวอร์มมาเนี่ย ไม่รอดแน่ๆครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเอาเสื้อกันหนาว โอ้เนี่ยข้างหน้าก็บาร์อีกละ ถึงได้บอกบาร์เยอะนะ เมื่อคืนอ่ะผมตื่นมาทำงานนะครับ เวลาที่ นอร์เวย์ตีหนึ่ง ที่เมืองไทย7 โมงเช้า คนเพิ่งเลิกจากร้านเหล้ากลับไปแล้วก็เดินเดินกลับกันไปครับ เสียงดังมาก เนี่ยฮะ เนี่ยดูดิ ในเมืองอ่ะ บาร์ทั้งนั้นเลย โหเราอ่านแบบเว็บทางการมา เหมือนนอร์เวย์นี่เป็นประเทศที่แบบคนไม่ค่อยกินเหล้าไม่ค่อยกินเบียร์ เฮ้ยไม่จริงนะ ไม่จริงอ่ะ และสำคัญคือคนที่มาเที่ยวเมืองเนี้ย ส่วนใหญ่คือคนนอร์เวย์เอง ไม่ใช่คนต่างประเทศ ไม่จริงอ่ะที่ว่าคนนอร์เวย์ไม่กินเหล้าอ่ะ และก็ไม่จริงด้วยที่ว่าคนนอร์เวย์ไม่ดูดบุหรี่ เฮ้ยผมมาคนนอร์เวย์ดูดบุหรี่เยอะมาก แล้วก็หน้าโรงแรม หน้าร้านเหล้าเนี่ย คือมีที่ทิ้งก้นบุหรี่เลยนะ เออ ไม่จริงเลยอะไอ้ความเชื่อที่เราว่าคนสแกนเนี่ย โอ๊ย เป็นคน รักษาสุขภาพ เป็นคน แบบ สุขภาวะ เป็นคน anti บุหรี่แอลกอฮอล์ เฮ้ย ไม่จริง นี่ก็ Happy Bar Grill Music นี่ก็ Music อ๋อแต่นี้ร้านขาย ทีวี โห บาร์เยอะมาก บาร์เยอะมากครับ บาร์เยอะมาก ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ คนที่เขามาตากอากาศเขามาเที่ยวกันเนี่ย เขาก็จะกิน อ่ะ อันเนี้ย ร้านสะดวกซื้อ แล้วดูสิ ดูร้านสะดวกซื้อเขาสิครับ นี่นะให้ดูนะ โอ้โห ร้านสะดวกซื้อ อยู่บนตึกที่สถาปัตยกรรมแบบยุโรป โคตรจ้าบอ่ะ โคตรเท่อ่ะ โอ้โห บอกอายุเลยโคตรจ้าบ ไป อันนี้เป็นย่านช้อปปิ้งของเมือง โอ้ย่านนี้นี่สวยจริง นึกว่าอย่างที่บอกครับ นึกว่าเดินอยู่แถวมิวนิกเลย เนี่ย มันจะเป็นย่านที่ต่อเนื่องมาจาก อาร์ตนูโวนะ โอ้ it's a troll ปกติเราเห็นพวกมัสคอตหรือว่า ตัวปีศาจอะไรเงี้ย ถ้าเป็นของญี่ปุ่นจะน่ารักใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู troll ของที่นี่ คือถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คงจะน่ารักใช่ไหม แต่ดู troll ของนอร์เวย์นะครับ โอ้โห หน้าตาโหดมาก ดูดูดู ดู <laughs> This is the troll นะครับ เนี่ย แต่ว่าข้างในเราคงไม่ได้เข้าไปถ่ายนะ เพราะว่าอาจจะเสียมารยาทนิดนึง แต่เดี๋ยวเราให้ถ่ายดูข้างนอกนะ เดี๋ยวเราอาจจะเข้าไปซื้อ เข็มขัด อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าร้านนี้ซะหน่อย แต่ว่าข้างในเราไม่ได้ถ่ายนะ เนี่ย ของที่ระลึก คือก็จะมีความเป็นนอร์เวย์ครับ คือไม่ได้น่ารักคิกคุอโนเนะ เหมือนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยโทก็จะประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูของฝากกันนะ โอเค เราออกมาจากร้านแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้เข้าไปมาละ ของฝากเนี่ยก็จะเป็นสไตล์นอร์เวย์ คือ จริงจังมาก สไตล์แบบจริงจังนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเสื้อผ้าฤดูหนาว แต่ข้างในเนี่ย อย่างที่เข้าใจแหละ เขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ ข้างหน้าเป็น outlet แต่ว่าน่าจะปิดนะ ตรงนี้เป็นจุดให้นั่งเล่นได้ เดี๋ยวชื่อถนนเดี๋ยวผมจะหามาติดให้นะ เนี่ยแต่อย่างที่บอกโหโทที่นี่นี่มันโหดมาก โหดมากอ่ะ นี่โอ้โห ตึกสวย อันนี้นี่คือทางขึ้นละ เนี่ยอัสลา จุดชมวิวครับ ขึ้นได้หลายทาง แต่เดี๋ยวเราคงไปเปลี่ยนเสื้อก่อน เพราะว่ามันหนาวแล้ว ข้างหน้าก็มีผับอีก โอ้โห อย่างที่บอก เฮ้ย โอเลซุนนี่ มันเมืองในฝันของเราเลยเว้ย ผับบาร์มันเยอะมาก แต่ราคาเนี่ย มันไม่ใช่ราคาในฝันของคนเอเชีย โดยเฉพาะคนไทยอะครับ ราคามันโหดมากนะ ไป เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันก่อน ข้างหน้าใน outlet เหมือนกันของฝากก็เป็นสไตล์ จริงจัง จริงจัง จริงจังมาก โทรเนี่ย ดูสิ คุณดูโทรที่นี่ โอ้โห คือ จริงจังเกิน เนี่ย กลับบ้านไปแบบ <laughs> วิญญาณโทรจะตามไปหลอกกูไหมเนี่ย เนี่ย โอ้ ร้านอาหารดูดี ดูดีครับ อันนี้ร้านอาหารดูดีมาก นี่นะครับ ดูดีมาก เฮ้ย ทำไม ฝรั่ง เดินดุดพอร์ตอย่างเงี้ย นี่ก็ของฝาก แบบเดียวกันเลย ลักษณะคือ souvenir ที่นอร์เวย์เนี่ย เห็นมาหลายที่ คือเขาไม่ได้เป็นคุกขู่นานโนเนะน่ารักแบบญี่ปุ่น แต่ว่า จะเป็นแบบโหจริงจังซีรีส์ เป็นของสำหรับผู้ใหญ่อ่ะ เป็นของซีรีส์เลยอ่ะ แล้วก็ของแบบของฤดูหนาวเนี่ย น่าจะแพงไหมอะ เราอยากเฮ้ย Little Toe Little Toe น่ารัก อ๋อ แต่เราหารูปปั้นลอลโล่ไม่เจอ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเปิด Google ละ อาจจะข้างบนมั้ง อาจจะทางขึ้นที่จุดชมวิวเนี่ยอัสลาเนี่ย แต่ถ้าขึ้นบนเนี่ย ดูดิ ผมให้ดูฝรั่งแต่งตัวนะ เนี่ยฝรั่งแต่งตัวจัดเต็ม แต่ผมว่าใส่แค่เสื้อวอร์ม เนี่ยผมใส่เสื้อวอร์มเหมือนน้องคนที่เดินไปข้างหน้าเนี่ย แต่นั่นเขาวิ่งไง เฮ้ย เรา ไปถนนช้อปปิ้งก่อน เดี๋ยวเราลากยาวเลย นี่ก็จะเป็นรอบนอกของถนน shopping street ละ เฮ้ย ตรงนี้นี่ มีร้านขายชีส โห สุดยอดอะ ปกติเราจะเห็นได้ในหนังใช่ไหม เดี๋ยวเราไปข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยววนเข้ามานะ กลับฝั่งนู้นเดี๋ยวให้ดู โอ้เจ๋งอะ พอย่านช้อปปิ้งนี่ เยอะมาก ของก็เยอะแต่อย่างที่บอกครับ วันนี้วันจันทร์ด้วยคนมาน้อย Alesund Store Center อันนี้ห้างมั้ง ฝนลงแล้ว แต่ไม่รู้ห้างเปิดแล้วหรือยังนะ เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อ H&M เดี๋ยวถ่ายส่งให้ภรรยาดูหน่อยครับ <chuckles> H&M นี่ตามมาจนถึงโอเลซุนเลยนะ เฮ้ย มานะ มานะ ใครดูคลิปนี้นะ เฮ้ย ถ้าแบบมีโอกาสมานะครับ แล้วแบบสามารถจัดการชีวิตได้เนี่ย เฮ้ย มาเที่ยว มาเที่ยว แต่เดี๋ยว เราไปซื้อเข็มขัดก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวออกมาต่อนะ เดี๋ยวผมจะเข้าร้าน H&M ก่อนนะครับ เพราะผมลืมเอาเข็มขัดมาจากเมืองไทย เฮ้ย แต่ถ้าเกิดใครมา เที่ยวนอร์เวย์นะ อยากให้มาโอเลซุนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง